สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ พบกันอีกคือเก่ากับทีมงานอีสานม่วนเกิ๊นอันนี้ตั้งเคียงแล้วครับนี่สูบเริ่มสูบแล้ว พอ หลมขาตัว ขึ้นว่า2 มือสิบกอยู่น้ำซ้ำ3 เมตร4 เมตร ครับ
น้ำทั้งเครื่องหลายก็อยู่สา
ครับ น้ำทั้งเทิงกันพอน้ำทั้งเทิงเพิ่น มันเราสิเฮ็ดน้ำปังซะบ่ปีนี่น้ำมันหลายปะนี่ น้ำสากับไป
มาใส่เบิ่งตัว
3 เมตรกว่า
มือไปซ้ำเลย หาได้โลด
ขนาดเขาก็สูบ10 นาทีหนึ่งบกลงคืบหนึ่งนะครับ
เนี่ย นี่ก็เหรอ
พี่น้องเอ้ย คิดว่ามือหนึ่งมันสิไปจักเม็ด
สามก็สวยลงเนาะ
ก้นสาก็ไปจอมลงจอมลง
มันก็จอมลง
แต่ว่าก็สิอยู่ว่าง3 เมตรกว่าๆ4 เมตรนี่ละขี้ตมขี้หยังน้ำเนี้ยก็สิ น้ำบ่เท่าใดดอก สูบไปน้ำพักไปน้ำก็สิมือกว่าๆมือกว่าๆก็สิ
น้อยน้อยครับ อากาศแบบนี้สบาย
อันนั้นเนาะ ครับโอ้ยชมบรรยากาศ ชิวๆเลยครับพี่น้องเอ้ย
ส่วนแม่มันหมู่บ้านมันคนสูบก็จะคน
ปลา
ว่า
กลับมาเบิ่งงามมัน
เกี่ยวของ
เจ็บปลาบาดนี่
มันมีตัวของมันนะ
ครับผม เฮ้ยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ทีมงานอีสานม่วนเกิ๊นนะครับเด้อเป็นกำลังใจ เอาคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งเรื่อยๆโอ้เบิ่งดูขนาดจุสาอันอยู่ให้หน้าเบิ่งดูบอลบุยๆอยู่
น้ำตด
โอ้ บ่แม่นดอก ปลานั่นล่ะน้ำยังสิมาตดจังซั่นนั่น ว่าไป น้ำตดหมูกับมีฟองดอกเว้ย ปลา ขวัญใจอีสานม่วนเกิ๊นยังบ่ทันได้ติงคิงอยู่พี่น้องเอ้ย เมียคักเมาคักไม่ได้พุ่งขึ้น โอ้ เบิ่งบรรยากาศก็มีขี้ฝาแน่นิดหน่อย เพิ่นเฮ็ด
ตัวไปถามเขาไปแล้วเขาจะเกี่ยวมาเขา
ไรหน้าส่วนผสมครับเนี่ย
มันผสมสกปรก
<laughs> ผสมสุยางผสมต้น คอนม่อนก็มีโอ้แม่นผักเกษตรโคก เกษตรกระเทินพุ่นน่ะ เป็นต้นท่วมหัวเอารถเป็นป่าเป็นป่า
เดี๋ยวฟังแน่เลยเดี๋ยวไปใช้วัด
กับอันนั่น
เดี๋ยวฟังผมมีวัด
ขึ้นมาทั้งเทิงเพิ่นเป็นอัน นั่นพี่น้องเอ้ยขึ้นมาทั้งเทิงเป็นหญ้าคอนม่อนบัดนี้ ให้หน้า <laughs> มีฮอดหญ้าคอนม่อนหญ้า เพิ่นตัดเห็ดไฟตะกี้ว่าแม่นที่โตสัน
น้ำมัน ว่าเขาจะแตกเขาจะมาหา
<laughs> กล้วย แม่ เพิ่นใส่ไรหน้าส่วนผสมกันไง
น้ำกลัวเขาจะแตกจังหาไง
เขาโอ้เขานี่เพิ่นเดี๋ยวไปสมทบ กลุ่มเขาใหญ่ของ พระครูครับผม
เอามาวัน
วัดอัมพวัน บ้านม่วง กลุ่มเขาใหญ่งานกลุ่มเขาใหญ่เพิ่นปีนี้เพิ่นสิจัดใส่หลังงานทุ่งนี่เนาะ
โอ้
หลังงานทุ่งแล้ว
สามนี่ว่าแม่นบ่
ฮะ
เปิดเหล้าวันที่ 3 จะเข้า
เตี้ย แล้วก็สิตั้งล้อมไปโดนเติบอยู่นั่นล่ะสักก่อน เตี้ย เออ ครับผม
ว่าเพิ่นลงทุนจะทงเด้อยังกู้
เตี้ย ทงตีนบ้านเรา
แม่น
บุญกุ้มของใหญ่เพิ่นครับ เพิ่นเฮ็ดใส่เดือน 3 ว่าซั่น โตสันว่า นี่ครับพี่น้องเอ้ย จักมันบกจักหน่อยกันสิมาถ่ายเบิ่งดอกปลามันบุบะบุบะอยู่ครับ ครับ ได้เข้ามาแล้วก็
เก็บนะ
พี่น้องป้องปายก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามทีมงานอีสานม่วนเกิ๊น ทีมงานคุณภาพครับผม ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ